ลูกขา ลูกมีอะไรจะบอกพี่พี่เขาไหมคะ
มี
ช่วงนี้โควิดเยอะมากบิ๊กซีก็มีตลาดก็มีมีเยอะมาก
เนี่ยเหรอ
เออ
เด็กๆค่ะ ห้ามใช้มือกินข้าว
เออเออ
เองแต่ตัวเองใช้มือกิน
เด็ก
อะไร
ข้าว
อะไรนะ
นะคะ
ใช้มือกินข้าว
แต่แต่
ใคร
แต่ห้ามใช้มือกินข้าวแต่ห้ามใช้ขี้มูกกิน
อืม
เอเรนเอเรนใช้มือกินข้าวทุกวันเลย
แล้วใครใช้แคคขี้มูกกิน
ไม่ล่ะ
ยี่ มีโอเคเลยแล้วคนนี้ล่ะเฮเดนพี่ทำอะไรเราแฉไปเลย
เสร็จเสร็จผม
ไม่ต้อง พี่ทำอะไร พี่ชอบทำอะไร พี่ชอบทำอะไร พี่คีรินอะบอกไปเลยลินเราชอบทำอะไรเราแมนแมนอะเราบอกไปเลย
พี่ลิน
แค่แค่ขี้มูกเช็ด
เช็ดแคะ
พี่พี่ลินเฮ้เฮ้คิวคนบางทีเยอะแล้วก็หญิง
ขี้มูกเช็ดสิ
เลียแล้วก็ทิ้ง
เขินเขินไปเลย
เรื่องเรื่องนี้จริงหรือไม่จริง
อืม
ฮะ จริงเหรอ อายมากเลยอ่ะลูกแม่แต่ละคนอ่ะ
อืม เขาหิวอ่ะ มันก็เป็นเรื่องปกติ เออ แต่ถ้าก็ระวังโควิดกันด้วยนะช่วงนี้
ค่ะ
พยายามแบบเข้าใจแบบ
ต้องอะไรล้างอะไรไรล่ะ
นะ
ล้างมือบ่อยๆ
ใช่ใช่คือบางทีมันเลี่ยงไม่ได้เนาะฮัลโหลคือไปทำ
อืมอ๋อ เรื่องอะไรเรื่องการกินขี้มูกอะ
เรื่องการกินขี้มูกอ่ะมันหิวอ่ะมันก็ต้องกินไม่ใช่บ้าหรอคือไปต้องมันต้องไปทำงานไงแล้วไม่ไม่ไม่ทำงานไม่ขายของ
เออ อืม
ไม่ตายเพราะโควิด ก็ตายเพราะไม่มีเงินกินน่ะนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเราเราก็ห้ามหยุดชีวิตเราแต่ในขณะเดียวกัน
จริงจริงจริง
เราก็ต้องแบบพยายามปลอดภัยที่สุดที่จะทำได้แค่นั้นเอง
ปลอดภัย เออ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ
ครับเอ่อพี่ๆน้องๆใครที่ติดแล้วก็ขอให้แบบหายไวๆแล้วก็ปลอดภัยนะครับผมแล้วก็เอ่อกลับมารีบกลับมาทำงานกันต่อ
อืม ใช่